โอ้คนหลายเนาะดึกแล้วเนาะคนยังหลาย นี่คือรถไฟชั้น
โอ้นี่รถไฟ
ชั้นที่สองจากพื้นดินลงมา
ชั้นที่สองอันนี้ลงไปชั้นที่สาม
ชั้นที่สองแล้วนะครับ จาก บี ที เอส อันนี้ เอ็ม อาร์ ที ชั้นแรก
นี่ลงไปอีกชั้นที่สาม
อันนี้เป็นเอ็ม อาร์ ทีชั้นที่สองลึกมาก
อันนี้ที่สองเหรอ
น้องขวัญกลัวหายใจไม่ออกใช่ไหม
หายใจเข้าลึกๆ
อันนี้ก็ลงมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาจะๆเลยเนาะ
โอ้
สายนี้มันลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
สูงมาก ลึกมาก
ใช่
อย่ามันหนีบอย่ามันหนีบขา ว้าวเมืองสวรรค์บนใต้ดินอีกแล้ว
ปากดัง
โอ้ทุกคน
แม่นบ่น้องขวัญแม่นบ่
เหมือนอยู่ในวัง
เห็นเนาะ <laughs> ว้าวน้องขวัญน้องมิมี่
โอ้
ประเทศไทยนะครับ
ว้าวรถไฟรถไฟ
ป๊าด
ทุกคนรถไฟมาอีกแล้ว
โอ้เพิ่นทำเป็นสีดำเนาะขาวดำขาวดำขาวดำเพื่อเป็นการไว้อาลัยเนาะรถไฟ
นะทุกคน รถไฟขาวดำเพื่อเป็นการไว้อาลัย
โอ้วันนี้นะครับกะมีพี่ๆวันก่อนถ่ายคลิปวันก่อนพี่ๆก็สนใจอยากให้พาน้องขวัญกับน้องมิมี่นะครับที่ไปชมรถไฟฟ้าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไปขึ้นที่สถานีที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ฝนจะตกนะเธอ มันมีจริงเหรอพี่
<laughs> มีแต่ละสถานีที่เคยดูมานี่สวยแล้วแม่นบ่
แมน
อุ้ยแต่นั่นสวยกว่านั้นอีก
ว่าสวยที่สุดเลยนะแต่ละสถานีนะ
เยียบ จะกว่าหอปราสาทราชวังบนใต้ดินบนพื้นดินนี่
ว้าวไป นี่นี่บอ
แมน
โอ
แล้วก็นะครับวันนี้ก็จะพานะครับ
้ มันเป็นไปได้บอ
เอฟซีท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าบอกกี่แหล่งตรงนี้บอกกี่แหล่งให้ข้อมูลผิดเพิ่นว่า รถไฟที่ไหนจะมีสามชั้น จริงๆแล้วตรงนี้มีสามชั้นจริงนะครับตรงนั้นเป็น บี ที เอส นะครับข้างล่างเป็น เอ็ม อาร์ ที สองชั้นเป็นสามชั้นนะไม่บอกกี่แหล่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเขมรพิมพ์ไทยมาหรือเปล่าหรือว่าเป็น พี พีเอฟซี
แบบนี้เราต้องไปพิสูจน์
คนไทยไม่เคยมาเดี๋ยวจะพาพิสูจน์ลงนำกันนะไป
โอเคไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยน้องขวัญจะกล้านั่งไหมรถไฟ
ไม่กล้าเท่าไหร่เลยกลัวหายใจไม่ออก
<laughs> กลัวหายใจไม่ออก
ใช่
คิดคิดเอาว่าเนาะแม่น้ำเจ้าพระยากว้างใหญ่
ไม่เรามุดเราต้องมุดลงไปใต้น้ำเลย
ลอดใต้ ใช่ ใช่
โอ
โอ้โห
้
ไปไปพิสูจน์น้องกัน
ไปไปเราไปพิสูจน์กัน
นี่
เราต้องขึ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
น้องๆมานี่เลย ใช่
เดี๋ยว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  ค่อย ค่อยสิว่าค่อยเคยมาหรือแนวใด
น้องมิมี่น้องขวัญมามาลงไปนี่
เราต้องขึ้นจุดนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวสิถามก่อนเถอะ เพราะว่าข้อยเคยมาข้อยต้องเว้าว่าข้อยบ่เคยมาแล้วเนาะ
น้องมิมี่ก็เคยมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตรงนี้มันลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป อ๋อสสนามอันสนามไชนะข้อยเคยมาแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันลอดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
วันนั้นก็เดินผ่านๆ
นี่นะคะ
ที่สวยที่สุดในประเทศไทย
เขาบอกว่าที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลย
ป๊าด
น้องขวัญยังไม่เคยเห็นน้องขวัญจะ
ว้าว น้องนี่เพิ่งเคยรู้ได้ว่ามันเป็นอัน
ได้ไปเห็นครั้งแรกเลยนะคะทุกคน
สถานีสนามเอ๊ย
นี่
เอ่อ บี ที เอส รถไฟฟ้าแม่นบ่
อันนี้ เอ็มอาร์
เอ็มอาร์ที
ที
คือว่ามันเป็นอันอิหยังแดงๆมา
อันนี้สถานีสีลม
เอ็ม อาร์ ที สีลม
อันนี้ เอ็ม อาร์ ที สีลมนะคะทุกคน
เนี่ยลงมาชั้นแรกก็คือว่าลึกแล้วนะ
ไป ไปแม่ไปนะแม่
ย่าน
ไปใช่ไหม เธอ มันยังจะยักจะยัก
โอ้โห ลึกมาก
ลึกจริงๆเอ้า เออเออไปดู
อ้าวอ้าวอ้าว
น้องนี่เคยเคยเคยไปแล้วแบบว่าเคยผ่านผ่านแต่บ่รู้ว่ามันเป็นลอดแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน
น้องขวัญเป็นยังไง
โอ้
น้องๆลงไปตรงนี้ปิดกล้องก่อนนะ
ถึง ชั้นล่างแล้วทุกคนดูว้าว โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน
เราไปซื้อตั๋วตรงไหนอะ
จุดซื้อตั๋วเราจะปิดปิดกล้องไว้ก่อนเนาะ
ไหนอ่านไม่ออก
ไปวัดมังกรเนี่ยนี่นี่ลงนี้
อ๋อสนามไซวัดมังกร ท่าพระ
ไปลงไปนี่ อันนี้คือสั้นแรกนะเนาะ
อันนี้ชั้นแรก โอ้ย
ไป
ว่าเขาย่านไหม
เจอกัน
เวลาสิขึ้นอันนี้คนเบิ่ง
นี่นะครับอันนี้คือสั้นแรกนะครับอันนี้คือรถไฟชั้น
ความสูงความ โอ้นี่รถไฟ
ชั้นที่สองจากพื้นดินลงมา
ชั้นที่สอง อันนี้ลงไปชั้นที่สาม
ชั้นที่สองแล้วนะครับ จาก บี ที เอส อันนี้ เอ็ม อาร์ ที ชั้นแรก
นี่ลงไปอีกชั้นที่สาม
อันนี้เป็นเอ็ม อาร์ทีชั้นที่สองลึกมาก
อันนี้ที่สองเหรอ
น้องขวัญ กลัวหายใจไม่ออกใช่ไหม ว้าวอันนี้ก็ลงมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาจะๆเลยเนาะ
หายใจเข้าลึกๆ โอ้
ว่ามี
สายนี้มันลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
สูงมาก ลึกมาก
ว้าวลอดแม่น้ำเจ้าพระยาน้องมี่เคยมาแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นลอดแม่น้ำ
ใช่
เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนที่จะได้
เจ้าพระยาเด้
น้องมิมี่เคยมาแล้วเนาะ
เคยมาเทื่อหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ที่จะได้เห็น
ตอนสงกรานต์ปีที่แล้ว บ่คิดว่า
สถานีรถไฟที่สวยที่สุด
สิเป็นลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเด้นี่
ในประเทศไทย
อันนี้มันลึกมากนะน้องมิมี่ลึกลึกลึกจริง
แม่นบ่
ลึกมากปะโอ้รถไฟอยู่
ว้าว
นี่คือพิสูจน์กันแล้วเนาะว่า มันมี
วันนี้เราก็ได้
สามชั้น
ได้ไปพิสูจน์ความจริงกันแล้วทุกคน ว่าประเทศไทยมีรถไฟที่สวยที่สุดใน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผู้โดยสารโปรดทราบ
อ้าวคนคือหลาย
เพื่อความสะดวกของท่าน สามารถเข้าสู่ขบวนรถได้ทุกประตู และกรุณาเดินเข้าสู่ที่
ครั้งแรก
ลึกไหม
เป็นครั้งแรกลึกมากพี่ แต่ยังหายใจออกอยู่ตอนเนี้ย
<laughs> กล้าไปไหม เออยังหายใจออกอยู่
อันนี้อันนี้อยู่ใต้น้ำแล้วบ่นี่
มันมันก็เทียบเท่าว่าอยู่อยู่ใต้น้ำแต่มันยังไปไปไปไม่ถึง
ยัง อ๋อ ยังไปบ่ฮอด
แต่มันก็ลงมาลึกมากแล้วเนาะประมาณห้าสิบกว่าเมตรแล้ว
อืม
ลึกที่สุดในกรุงเทพนะครับ นี่ของจริง ตอนนี้เวลานะครับ สามทุ่มมั้งสามทุ่มกว่า
สามทุ่มสิบนาที
เราถ่ายช่วงกลางคืนเนาะ
ใช่
วันก่อนก็เหมือนกันนะถ่ายช่วงกลางคืนเวลาคนไม่ไม่รบกวนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่ามันดึกแล้ว
ใช่
สามทุ่มเพิ่นกำลังกลับบ้านกันเบิดแล้ว
ใช่
Thai Station. Please mind the gap between train and platform.
รวดเร็วทันใจเนาะ
เป็นอะไร
รวดเร็วทันใจมาก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถไฟ
หันใจออกเฉย
นี่มันลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
หัน หันใจออกเฉย
อันนี้บ่
นี่
รอบแม่น้ำเจ้าพระยา
ปา
โอ้
บายบาย
ป้าแต่ไปแล้ว
บายบาย
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
ไปแล้ว
เอามียัง
บายบาย
ว้าว รอบแม่น้ำ
ไปแล้วไปแล้ว
ป้าแต่
ไปแล้ว
สุดยอด
ว้าว
ขึ้นมาแล้วชั้นหนึ่งเนาะ
ชั้นไหน
ขึ้นมาแล้วชั้นหนึ่ง
ขึ้นมาแล้วชั้นหนึ่ง
ยังมีอีก
มีอีกบ่
ใช่ อันนี้คือเป็นสายที่ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
โอ
สายรอบแม่น้ำ
ถ้าเรานั่งไปอีกนี่ก็ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลย
้
แม่นบอก
ใช่
อุ้ยหนาว
หนาวเหรอ
บอกได้เลยขนลุก
น้องขวัญน้องขวัญ ข้างบนนี่ โผล่ขึ้นไป น้องขวัญจะตะลึง
มัน มันมีอะไรเหรอพี่
มี
เหรอ <laughs> เวลาน้องขวัญขึ้นบันไดเลื่อนนะมันน้องขวัญย้านย้านมันหนีบย้านมันหนีบขา ว้าว เมืองสวรรค์บนใต้ดินอีกแล้ว
นี่คือสถานี
โอ้
แม่นบ่น้องขวัญแม่นบ่
ทุกคน เหมือนอยู่ในวัง
เห็นเนาะ <laughs> น้องขวัญว่าเหมือนอยู่ในวังเนาะ
ใช่ เหมือนอยู่ในวังเลยอ่ะ
อันนี้ยังมี
แม่น
งานสวยมาก
ขึ้นไปพื้นพื้นดินอันนี้ยังอยู่ใต้ดินอยู่
เอาต้องขึ้นไปอีกเหรอพี่
ขึ้นไปอีก
อ้า
อ๋ออันนี้ระยะเดินไปสนามหลวงเก้าร้อยเมตรเกือบหนึ่งกิโลใช่เกือบหนึ่งกิโล
เก้าร้อยเก้าสิบ ป้าพึ่ง
สถานีสนามไชย
ตั้งแต่เห็น YouTube มายังบ่เคยเห็นมียังงามขนาดนี้ทุกคนเอ้ยเบิ่ง
เฮ้ย
ที่สวยที่สุดในประเทศไทย
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เหมือนเหมือนอยู่ในวังเนาะ
เหมือนอยู่ในวังเลย
เหมือนอยู่ในวัง
นี่คือวังสนามมา
อ่ะ ว้า
สนามหลวงเนาะ
ว
ใช่
วัดพระแก้วเนาะ
ป้า
โอ้
ด
แบบสวยมาก
สาวสาวลาวเห็นจนตะลึงเลยป้า
<laughs> น้องขวัญเงิดทำได้ยังไงเนาะอันนี้อยู่ใต้ดิน
บ่เคยเห็นแม่เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดเนาะเพิ่นทำได้จั่งใด
เดี๋ยวแต่ละเสาแต่ละต้นมันมีลวดลายเอกลักษณ์เลยน้อง
แม่นแม่นแม่นมันมีแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดลายแกะสลัก
เบิ่งบ่ได้ว่าแต่เฮาเนาะฝรั่งต่างชาติมาก็ตะลึงเหมือนกัน
งาม เห็นไหมฝรั่งต่างชาติเข้ามาเขาก็ยังตกตะลึงคือเราอ่ะเออ
สวยมาก <laughs>
ป๊าด
บ่ได้ค่อยมีคนเนาะเพราะ
โอ้โห
เพิ่งสิเคยเห็นเห็นบ่สิบ่ให้เว้าคือวังอยู่เด้หาประตูอันคือเก่าก็คือกันกับอยู่แถวอั่น
กะ
วัดอรุณบ่วัดพระแก้วบ่สนามหลวงแหละวัดพระแก้วเบิ่งติ
งามแล้วก็กว้างใหญ่นะน้องขวัญ
กว้างใหญ่ไพศาลเลยกะ
อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า
อันนี้ อันนี้อยู่บนใต้ดินนะทุกคนยังทำถึงขนาดนี้อ้าวโอ้โอ้สุดยอดเบิ่งดอกไฟแล้วก็แบบว่าละลวดลายสวยงามแฮงทุกคน
สนามชัย น้องขวัญเคยไปหลายสถานีแล้วไหม
ป๊า น้องขวัญเคยไปหลายหลายสถานีแต่ว่า
น้องมิมี่เคยไปหลายสถานีแล้วไหม เคยไปหลายสถานีแล้วไหม
พอ
เคยไปหลาย
พอ พอได้มาเห็นสถานีนี่แล้วแล้วแบบป๊า
สวยแบบไม่ซ้ำใคร
สวยงาม แม่นสวยงามแล้วก็แบบบ่ซ้ำ
มีที่นี่ที่เดียวเนาะ
บ่ซ้ำกันเลยแต่ว่าในความรู้สึกของน้องขวัญก็คือสถานที่นี้ก็คืองามที่สุด
งาม งามเหลืองแบบ
เหมือนวัง ในหลวง
สง่างามนะ
แม่น
รุ่งเรืองเนาะ
เหมือนอยู่ในวังเลยมีฮอดลิฟต์เนาะมีฮอดลิฟต์มีความสะดวกสบาย
ลิฟต์ก็มีนี่
เวลาเราลงไป ป๊า
เฮ้ย แต่ว่าลิฟต์เพิ่นจะเอาไว้เฉพาะนะน้องมิมี่ <laughs> ลิฟต์เพิ่นจะไว้เฉพาะ
อ้าย ๆ เฮ็ดได้จั่งใดแบบนี้
โอ้โห ใครโผล่ขึ้นมาก็ต้องตะลึงเนาะ
แม่น
ก็คือนะครับที่ว่าน้องมิมี่ถามนะครับลิฟต์ก็คือ
ชาวต่างชาติหรือว่า
เอาไว้เฉพาะ
ทุกๆคนเนาะที่ได้มาเที่ยว
<laughs> ไว้เฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็คนแก่หรือว่าคนท้องผู้พิการ
อ๋อ
<laughs> เราทั่วไปบันไดเลื่อนก็มีเราก็ไปไม่ได้
แม่นแม่น
ถ้าต้องไปบันไดเลื่อน เป็นอะไรน้องขวัญ
สุดยอด ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แม่น แล้วก็ตะลึงว่างง แล้วก็ตะลึง
เสาเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบโอ้
แม่น เสาได้ลวดลายแบบสวยงามแรง
เหมือนพระราชวังเนาะ
แม่นเหมือนวังเลย
ก็ก็ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าทำไมเพิ่นถึงทำแบบพระราชวัง หรือว่าใกล้วัดพระแก้วหรือเปล่าเนาะ
อืม
งงงงเหมือนกันเนาะ
มีส่วนมีส่วน
เพราะว่าใกล้วัดพระแก้ว
ใช่ มีส่วน
ก็คล้ายๆกันเลยเนาะ
มีส่วนใกล้วัดพระแก้วแล้ว
ใช่
คล้ายๆกับวัดอันพระแก้วเลยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแบบ หรูหรา
แล้วก็ใกล้วัดพระแก้วใกล้วัดอรุณอีก
วัดอรุณ
อ๋อ
ผ่านอีกใช่ผ่านไปอีกนี่ก็วัดอรุณ
โอ้ บ่น่าแล้วเพิ่นจึงเฮ็ดแบบ
สถานีอิสรภาพ
สวยงามแรง
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โฮ
ถ้านั่งข้ามไปนี่ก็รับรอง <laughs> น้องขวัญก็เหมือนเราไม่ได้มุดน้ำอะไร <laughs> ผ่านไปแบบชิว
คิดว่าน้องขวัญหายใจไม่ออกแล้วนี่ น้องขวัญคิดว่าจะหายใจไม่ออกแล้ว
ๆ สวยจริงๆเนาะตาม
สวยมาก
ผนัง
บ่อยากเชื่อเลยว่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
ได้รอดได้จริงๆ
ลอด
อ๋อ
ถ้าใครอยากบ่เชื่อก็มาพิสูจน์เอาเองเนาะ
น้ำ ถ้าไผบ่เชื่อเนาะ
สูตรความจริงเอาเอง
มาพิสูจน์เอาเองเด้อ
นะครับแล้วก็
ติดตามคลิปวิดีโอน้องขวัญหรือว่าน้องมิมี่หรือว่าอ้ายกิแหล่งมาเบิ่งได้
บางคนนะครับ ที่บ่เชื่อว่ามีสาม สามชั้นก็มาเบิ่งเอา
อยู่
มาเบิ่งได้เห็นเลยมาโดย
สนามชัย
มีสามชั้นจริงนะครับ
ตนเอง
แม่น
มีสามชั้น
สามชั้น
ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยทุกคน
ลอดน้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มาเห็นนี่มาเบิ่งทุกคน
สุดยอดมากเลยทุกคน
สถานีสนามชัยที่สวยงามที่สุดทุกคน
เห็นไหม ฝรั่งชาวต่างชาติมาเขาก็ตะลึง
เพิ่นก็มาเซาเมื่อยแล้วครับ มาถ่ายรูป โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
โอ้โฮ
พาน้องๆน้องมิมี่น้องขวัญนะครับ รับชมส่ำนี้ก่อนนะครับหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอเคนะคะทุกคน
Subscribe นะครับ
ถ้าพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี คนใดเนาะมักหรือว่าอยากสนับสนุนน้องขวัญก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องขวัญ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ
ในการบ่เลื่อนผ่านโฆษณาเนาะทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ เอฟ ซี สวัสดีครับ
สบายดี